เกริ่นมาหลายรอบแล้วนะ เอ็ม สุกี้เนี่ย โอ้โห เมื่อวานนี้หล่อเลยนะ บวกมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่าเมื่อวานน่ะ เอ็ม สุกี้นะครับ มีการเปิดตัวร้านใหม่อีกแล้วนะครับ คราวนี้เป็น เอ็ม เค Premium Buffet นะ แล้วเปิดทีเดียวน่ะ แปด สาขาเลยนะครับ ก็เป็นการปรับโฉมมาจากสาขาเก่าเดิมๆของเขานะ เออ ซึ่งต้องบอกว่า แหม ต้องบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านมากเลยนะ เรื่องของสงครามสุกี้เนี่ย แล้วนับวันน่ะ เอ็ม เค ก็ผมว่าเขาทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ อย่างน่าประหลาดใจนะ นะครับ คือสิ่งที่เขาทำเนี่ย เนี่ยมันคืออันนี้นะฮะ มันเป็น อ่า สุกี้ อ่า พรีเมียม นะครับ ของ เอ็ม เค นะ แล้วก็เป็นการเอาสาขาเดิมมาปัดฝุ่น แล้วก็อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับ คนละ คนละอันกับโบนัสสุกี้นะ อ่า แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับ บางทีเขาปรับมาจากพวกสาขา เอ็ม เค Go อะไรประมาณนี้นะ เออ แล้วก็มีการแบ่งราคาออกมาเป็น สาม เซต มีทั้ง สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ถ้านึกภาพง่ายๆอ่ะ แปดเก้าเก้า อ่ะ กินเป็ดเท่าไหร่ก็กินได้ กินจนบินไปเลยเป็นเป็ดนะ อ่า มี หนึ่งร้อยสามสิบ เมนูนะ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีเมนู หกเก้าเก้า ก็จะด้อยลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็ ร้อย เมนูนะ อ่า แล้วก็ สี่เก้าเก้า เนี่ยก็ แปดสิบ เมนูนะ ก็จัดกันให้ อ้วกแตกอ้วกแตนกันไปเลยนะ ก็ถือว่าสะเทือนวงการอีกแล้วครับท่านนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเปิดทั้งหมด แปด สาขานะครับ ก็มีที่เมเจอร์รัชโยธิน ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต รัชดา เอสพลานาด รัตนาธิเบศร์ เวสเกต ศาลาแดง บางแค ศรีนครินทร์ สังเกตดูเนี่ย ไอ เอ็ม เค Premium Buffet เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าจัดเปิดที่กรุงเทพนะ แล้วคงจะกระจายไปต่างจังหวัด แต่ แต่คนละเกมกับโบนัสสุกี้นะ โบนัสสุกี้เปิดต่างจังหวัด แล้วลุมเข้ามาในกรุงเทพ เออ เท่ไหม อันนี้จากใจกลางแล้วกระ กระจายออกไป อ่า จากกรุงเทพแล้วกระจายออกไป อ่า แต่โบนัสจากข้างนอกป่าล้อมเมืองเข้ามา เฮ้ย ดูน่าสนใจนะ ผมว่ากลยุทธ์ เอ็ม เค เนี่ย มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่าที่เราพวกเราเคยเห็นนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาไล่ดูดีๆเนี่ย ผมก็นั่งเอ๊ะเมื่อเช้าว่า เฮ้ย ตกลงตอนนี้ เอ็ม เค มันมีกี่ราคากันแน่ ผมชักมึนนะ ผมก็ไปไล่เช็คกับน้องๆกันมานะ กลายเป็นว่าตอนนี้ เอ็ม เค เนี่ยมีพูดง่ายว่ามี สาม แบบแล้วนะ อันที่หนึ่งคือ อ่า อย่างที่เราทราบกัน โบนัสสุกี้ใช่ไหม จากต่างจังหวัดล้อมมาในเมืองนะครับ อันเนี้ย สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ พอรวมเรื่องเครื่องดื่ม รวมภาษีเข้ามาเนี่ย มันก็ตกมาประมาณสัก สองร้อยเจ็ดสิบหก อ่า ก็เท่ากับตีน้อย แล้วก็ ฟอร์แมตใกล้กันเลย เปิดเที่ยงวันยันตีห้า สองชั่วโมงสิบห้านาที หกสิบ เมนู ก็เนี่ยนะ อ่ะ สอง องร้อยสิบเก้า นะครับ ถัดมานะครับก็มาเปิดเพิ่มก็คือตัวของ ร้านสาขา เอ็ม เค เดิมๆนะฮะ ก็เริ่มทำเป็นบุฟเฟ่ในบางสาขา อันนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบ นาที อ่ะเห็นไหม อันแรกนะ สองหนึ่งเก้า อันที่สอง สองเก้าเก้า แล้วก็ อันสุดท้ายล่าสุดก็คือตัวของ เอ็ม เค Premium Buffet ก็ฟาดไป สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า แปดเก้าเก้า มันกลายเป็นว่าตอนนี้ เอ็ม เค อ่ะ ต้องบอกว่าเก็บทุก segment เพื่อนๆรู้สึกไหม สองหนึ่งเก้า สองเก้าเก้า สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า แปดเก้าเก้า เออ กรุงเทพก็มีต่างจังหวัดก็มา เฮ้ย ไปกันใหญ่ละ เออ ผมว่าน่าสนใจนะ กลยุทธ์นี้นะ แล้วก็ผมว่าต้องไม่ลืมนะเพื่อน เวลาเราลงทุนในหุ้นน่ะ เราพยายามเลือกหุ้นที่มันอยู่ใน โมเมนตัมของการอัปเกรด แล้วตอนไตรมาสสอง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหม Same Store Sales Growth ถ้าแยกเป็นรายเดือนน่ะ เดือนสุดท้ายดีมาก บุฟเฟ่มาเป็นบวกด้วยซ้ำไป ชาวบ้านติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีนี่บวกอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็สุดท้ายพอเขาประชุมนักวิเคราะห์ใช่ไหม เห็นไหม พอนักวิเคราะห์ไปฟังปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ดีจังเลย ก็เริ่มมีการปรับประมาณการขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยมันเป็น earning momentum upgrade ละ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนๆจำได้ผมเคยเล่าให้ฟังว่าไม่มีใครแนะนำซื้อเลยสำหรับ เอ็ม เค วันนี้ผมเข้าไปดูล่าสุดนะ ใน ไอ เอ Consensus เนี่ย มีนักวิเคราะห์แนะนำซื้อแล้ว สี่ คนครับผม มาแล้วครับผม มากันแห่กันมาเลย แล้วก็แนะนำถือ สอง คน ไม่มีใครแนะนำขายแล้วนะ อ่า มาซื้อแล้ว แล้วก็ราคาเหมาะสมตอนนี้เขาขยับขึ้นมา อ่า เฉลี่ยนะ อยู่ที่ ยี่สิบหก บาทละ แล้วก็ราคาสูงสุดที่นักวิเคราะห์ทำคือ สามสิบเอ็ด บาท แต่ผมย้ำเลยว่าดูดีๆนะ ไอ้ สามสิบเอ็ด บาทเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังการประชุมนักวิเคราะห์ ซึ่งผู้บริหาร เปิดแค่เรื่องของการขยายสาขาโบนัส ปีนี้ สิบ สาขา คือนึกออกไหม คอนเทนต์สำคัญในการประชุมนะครับวันนั้นน่ะ คือ อ่ะ จะเปิดโบนัสซูกี้นะครับ อ่า สิบ สาขาในปีนี้ แค่เรื่องนี้ไง แต่ว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องใหม่นอก นอกนักวิเคราะห์อีกแล้วอ่ะ นอกประมาณการอีกแล้ว แปลว่าโอกาสที่นักวิเคราะห์จะต้องปรับประมาณการตามผู้บริหารเนี่ย ผมว่าก็ยังมีอีก หลายครั้งนะ ผมว่านะ ผมว่าแกคงมีทีเด็ดอะไรเยอะสำหรับตัวของ เอ็ม เค นะ อ้าว ใครที่มีอยู่นะ ก็สบายใจได้นะครับ คุณอยู่ในหุ้นที่อยู่ใน earning momentum ของการอัปเกรดละ ชิลๆ อ่ะ คราวนี้มาดูในมุมของกราฟนิดนึงครับ บาส บาสงงไงบ้าง เอ็ม สุกี้ ครับผม
ก็ผมมองกลับตัวรอบใหญ่แล้วนะครับสำหรับตัว เอ็ม สุกี้ นะครับระยะสั้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ดูดีนะครับขึ้นทำไฮใหม่ของรอบนะครับการฟื้นตัวเป็นลักษณะ V shape นะครับก็วางแนวต้านถัดไปเราทดสอบอยู่ที่สามสิบ บาทนะครับถ้าผ่านสามสิบ บาทได้อีกก็ คือ upside เยอะนะในทางเทคนิคเพราะว่ากลับตัวคือคือก่อนหน้าเนี่ยมันมันลงมาแบบโอ้โหแบบ
เยอะสิ
ลงมาจากหกสิบอ่ะดังนั้นเนี่ยเวลาเวลามันขึ้นเนี่ยผมว่า มันไปได้ไกลอยู่นะครับไปได้ไกล
ถูก ใช่ แล้วที่สำคัญนะ อีกมุมหนึ่งนะ คือเพชรชอบใช้คำนี้บ่อยๆ หุ้นมัน under own นักทุนสถาบันไม่มีไง คือตอนเนี้ยสถาบันเคยมี แต่พอมันลงมาแบบเนี้ยสถาบันออกหมด เนี่ย คือถ้าพี่สถาบันเขากลับใจเข้ามาตามนะ ก็ต้องบอกว่าตาม Buffalo อะนะครับ เพราะงั้นเราเป็นรายเล็กรายย่อยนะ ที่รู้ทันเกมน่ะนะครับ เรื่องของ earning momentum upgrade อะ ผมว่า เอฟ ซี Liberator สบายละ เบาตัวละนะครับ เดี๋ยวรอดูพี่กองมาตามต่อนะครับ ปล่อยเขาตาม Buffalo ไป เราก็ชิลๆ และอีกมุมหนึ่งคือ อย่าลืมนะ หุ้นตัวเนี้ยเคย เซ็ตห้าสิบ นะ เคย เอ็ม เอส ซี ไอ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นน่ะ เดี๋ยวก็เข้าดัชนีอีก อ่า เดี๋ยวก็เข้า เอ็ม เอส ซี ไอ อีก ก็ตาม Buffalo กันใหญ่อะ ตัวนี้นะ อ่ะ ใครมีอยู่ดีใจด้วยนะ สำหรับ เอ็ม สุกี้ นะครับผม